ตัวผมเองเนี่ยเป็นสะเก็ดเงินเมื่อประมาณ 20 กว่าปีที่แล้วนะครับ ก็ใช้วิธีการรักษาเนี่ยหลายๆศาสตร์ด้วยกัน รวมทั้งแพทย์แผนปัจจุบันด้วยนะแต่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ ผมก็เลยมาหาวิธีการรักษาที่ถูกต้องที่แท้จริงที่สุดเนี่ย Ze-Oil Gold ช่วยเรื่องนี้โดยตรงครับ Ze-Oil Gold เนี่ยเป็นน้ำมันสกัดเย็น ซึ่งได้จากธรรมชาติ ปลอดภัยแน่นอน ไม่มีสารเคมีเจือปน ไม่มีสิ่งตกค้าง ในผลิตภัณฑ์ของผมเนี่ยนะครับสามารถการันตีด้วยคุณภาพและยอดขายนะครับ เราคือแบรนด์ที่ได้รับความไว้วางใจเป็นอย่างดีฮะโดยพิสูจน์จากผู้ป่วยที่ได้ใช้ product หรือใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยแล้วมีสุขภาพ มีวิธีการรักษาแล้วก็ดีขึ้นอย่างมากมายเลยนะครับ น้ำมันสกัดเย็นของเราเนี่ยมันมีกรดไขมันจำเป็นโอเมก้า 3 โอเมก้า 6 โอเมก้า 9 กรดไขมันสายกลาง ซึ่งใน Ze-Oil Gold เนี่ยมีความสมดุลอยู่ตรงนี้อย่างชัดเจน และก็มีโอเมก้า 3 เนี่ยที่ได้จากพืชในอัตราที่สูงมาก โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะหาทานจากอาหารข้างนอกเนี่ยหาทานได้น้อยมาก เพราะว่าโอเมก้า 3 เนี่ยมันไวต่อความร้อน ไวต่อแสง ไวต่ออากาศ เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะทานโอเมก้า 3 ที่สมบูรณ์แบบเนี่ยแทบจะไม่มีเลย สิ่งที่เรารับประทานเข้าไปจาก Ze-Oil Gold นะฮะระบบหลอดเลือดของเราเนี่ยดีขึ้นแน่นอนทำให้การไหลเวียนดีขึ้น ไม่เกิดการอุดตันนะครับ และปัญหาเรื่องเกี่ยวเรื่องสะเก็ดเงินนะครับสะเก็ดเงินเนี่ยที่เราเกิดขึ้นมาเนี่ยเซลล์ของเราเนี่ยเกิดการอักเสบ ร่างกายเราเกิดการอักเสบ ใช้ครีมไทเบโอนะครับเพราะว่าครีมไทเบโอของผมเนี่ยเป็นครีมที่ไม่มีสเตียรอยด์เพราะสเตียรอยด์เนี่ยถ้าเราใช้ต่อเนื่องกันไปยาวนานเนี่ยใช้ทีแรกอาจเห็นผลทันที แต่ถ้าไม่ได้ใช้มันก็จะกำเริบขึ้นมา และใช้ต่อเนื่องนานๆ มันทำให้เกิดอาการดื้อยา ซึ่งผลระยะยาวไม่ดีเลย ตัวของครีมไทเบโอทำมาจากสมุนไพรครับโดยผ่านงานวิจัยจากนักเภสัชวิทยานะครับ มหาวิทยาลัยรังสิตผู้ป่วยสะเก็ดเงินได้ใช้จริงๆ ทุกคนใช้แล้วดีขึ้นครีมไทเบโอเนี่ยสามารถลดอาการคันได้ทันทีนะครับ ไม่ว่าเป็นแข็งเป็นขุยนะครับ จากโรคสะเก็ดเงิน และสำคัญที่สุดเนี่ยคนที่มีปัญหาเนี่ยเกี่ยวเรื่องสะเก็ดเงินเรื่องเป็นผื่นแพ้ที่ผิวหนังเนี่ยสามารถทาได้ตลอดทั้งวันนะครับ ไม่เกิดอาการสะสมของเคมีหรือสเตียรอยด์อะไรเลย เพราะว่าไม่มีสเตียรอยด์และไม่มีเคมีพวกนี้อยู่ แล้วก็สะเก็ดเงินหลาย ๆ ท่านเนี่ยแทบไม่เหลือร่องรอยเลย อยากให้ทุกท่านเนี่ยมาลองพิสูจน์ดูนะครับว่าสิ่งที่เป็นข้อมูลในกลุ่มของเรานะครับ การดูแลสุขภาพของเราเนี่ยมันสามารถทำให้ชีวิตของเราเนี่ยดีขึ้นมามากกว่าเดิมจริง ๆ ครับ